พี่ครับขอชาเย็นแก้วหนึ่งครับ
ของพี่เอา มอคค่านะเปิ้ลหวาน 35%ใส่ผงโกโก้ 18%นะแล้วชงในน้ำร้อนที่มีอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 85 องศาเพราะโกโก้มันจะได้ละลายดีมาก
โอ้โหพี่โอ้พี่สั่งขนาดนี้ผมว่าพี่ทำกินเองดีกว่าพี่โอ้โห
เอาหน้าอุ้ยอุ้ยเอาหน้านะแม่ค้าที่เนี่ยเขาเก่งเขาพิถีพิถันนะใส่ใจเหมือนพวกเราชาว Dpim เนี่ยที่มุ่งมั่นตั้งใจทำงานกันไม่หยุดหย่อนทำอะไรออกมาก็จะได้อร่อยถูกใจทุกเมนูแหละ แล้วอุ้ยนะเออนี่อุ้ยจะว่าไปนี่ก็เวลามันก็ผ่านไปเร็วมากนะ เหมือนกับ ผ่านมาก็ กลางปีแล้วอ่ะพี่ยังรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งผ่านเขาดาวมาเมื่อไม่นานมานี้เองเลยนะอุ้ย
นั่นสิพี่ ไวจนหายใจหายคอแทบไม่ทันเลยแต่ผมว่าระหว่างรอมอคค่าเนี่ยเราไปชมผลการดำเนินงานเดือนพฤษภาคม 2567 กันดีกว่าครับพี่
ครับไปกันเลยครับ
ไปเลยครับ
อพรอดิทัศน์รกรพรอนันต์และเจ้าหน้าที่กพรร่วมคณะผู้บริหารอกลงพื้นที่ตรวจสอบการขนย้ายกากตะกอนแคดเมียมจากจังหวัดชลบุรีกลับไปยังจังหวัดตาก ร่วมประชุมสัมมนารับมอบนโยบายจากรวอ.พิมพัฒนาวิชัยกุลเพื่อผลักดันการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศสู่การขับเคลื่อนในระดับพื้นที่และนำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในระดับพื้นที่เพื่อเป็นแนวทางในการบูรณาการร่วมกันระหว่างกพร.และสอจ.ร่วมหารือแนวทางการปฏิบัติตามเงื่อนไขท้ายใบอนุญาตมีซึ่งยุทธภัณฑ์เครื่องมือหรือเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิต N4 เพื่อใช้ในการระเบิดหินเพื่อการทำเหมือง เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการจัดทำคู่มือการปิดเหมืองสำหรับใช้เป็นแนวทางการดำเนินงานสำหรับสถานประกอบการเหมืองแร่และเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องนำคณะผู้บริหารกพร.ร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาอก.ครบรอบ 82 ปีโดยร่วมบริจาคเงินให้กับกองทุนสวัสดิการของสปอ.
รกรพรอนันต์ ร่วมคณะรวอ.พิมพัฒนาวิชัยกุล ลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง 2 และจังหวัดราชบุรี ประชุมคณะทำงานชี้แจงเงื่อนไขการอนุญาตประทานบัตร ให้ผู้ถือประทานบัตรรับทราบ และปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และลงพื้นที่ร่วมตรวจสอบการทำเหมืองใต้ดิน พร้อมกับผู้มีสิทธิ์ตรวจสอบการทำเหมืองใต้ดิน ณ บริษัทเอเชียแปซิฟิกโปแตสคอร์ปอเรชั่น จำกัด จังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารบ้านพักข้าราชการกพร.ครั้งที่ 1/2567 เป็นประธานการประชุมเร่งรัดโครงการจ้างที่ปรึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2566 และการประชุมเร่งรัดการดำเนินงานจ้างก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง และปรับปรุงภูมิทัศน์เพื่อความปลอดภัย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
เย้ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บั
บ
แหม่ฟังสองสาวเขารายงานจนลงคอแห้งเลยผมว่าเรามาดูดน้ำชื่นใจดีกว่าพี่
ไปไปต่อ
เดือนพฤษภาคม 2567 กพร.ได้อนุญาตสิทธิสำรวจและทำเหมืองแร่ ประเภทประทานบัตร 3 แปลง ต่ออายุประทานบัตร 2 แปลง เปลี่ยนแปลงแผนผัง 3 แปลง และประทานบัตรสิ้นอายุ 1 แปลง โดยสามารถจัดเก็บค่าภาคหลวงแร่ได้ 229.42 ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าภาคหลวงแร่ประเภทหินอุตสาหกรรม 53.47 ล้านบาท สำรวจธรณีวิทยาแหล่งแร่ และประเมินพื้นที่ศักยภาพหินอุตสาหกรรม ในบริเวณเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ และพื้นที่ใกล้เคียง ในจังหวัดตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และนครสวรรค์ สำรวจขุมเหมืองในพื้นที่จังหวัดระยอง ชลบุรี และรังวัดปริมาตรน้ำขุมเหมืองในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดพิจิตร
ร่วมตรวจสอบโรงงานอุตสาหกรรมที่รับดำเนินการของเสียอันตราย รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงที่จะมีผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง ลำพูน และจังหวัดน่าน ร่วมตรวจสอบลักษณะและปริมาณกองแร่ของกลาง ในคดีอาญาที่ 260/2562 จังหวัดมุกดาหาร ร่วมตรวจสอบเรื่องร้องเรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดิน กรณีการยื่นคำขอประทานบัตรที่ 5/2556 ของบริษัท CPN Mining จำกัด และคำขอประทานบัตรที่ 14/2556 ของบริษัทศิลาตีพลจำกัด จังหวัดตาก ตรวจประเมินประสิทธิภาพการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมจากการประกอบการเหมืองแร่ ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและระยอง จัดการฝึกอบรมถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิล ให้กับเจ้าหน้าที่จากสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น ประจำประเทศไทย ศูนย์เทคโนโลยีพลังงานแห่งชาติ และบริษัท SCI Eco Services จำกัด เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ประสบความสำเร็จ ทั้งในระดับห้องปฏิบัติการ และโรงงานต้นแบบ ตลอดจนการใช้งานเครื่องมือ อุปกรณ์ และระบบรองรับเทคโนโลยีรีไซเคิล
ร่วมกันปลูกต้นไม้ ใส่ปุ๋ยบำรุงดิน และตัดแต่งกิ่งไม้ เพื่อดูแลรักษาธรรมชาติ และอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2567 ปิดท้ายกันด้วยกิจกรรมศึกษาดูงาน ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 บางเขน โดยเป็นการเรียนรู้และศึกษาดูงาน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในเชิงทฤษฎีและการฝึกปฏิบัติ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการทำงาน และการดำรงชีวิตต่อไปค่ะ
ที่ทุกท่านได้รับชมจบลงไปแล้วนั้น เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับกพรของเรายังคงมุ่งมั่นทำงานกันอย่างต่อเนื่อง
ใช่แล้วครับ ทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารของกปรได้ประจำทุกเดือน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Dpim Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ